โอเคครับ ก็อยู่กับผม PIKORO เหมือนเดิมวันนี้เราก็จะมาสอนทำเบ็ด Rod of the Depth นะครับ ก็เป็นเบ็ดที่แบบว่า ค่อนข้างดีเลยอะคล้ายๆกับอ่า No Light ไม่คล้ายหรอกแต่ก็แบบมันใช้ได้เหมือนกันเลยอ่าซึ่งวันนี้ผมจะมาพาหานะครับ ก็คือจะหาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนได้เลยไปไปกันครับห้าให้ทุกคนนะครับอ่าเสกเรือปุ๊บขับเรือวนไปวนมาจนเจอน้ำวนที่มันมีแบบแสงลงมานะครับอ่าตอนนี้ก็รอหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่มีตอนนี้
Meanwhile.
อ่าโอเคหลังจากผมรอไปประมาณสิบสามนาทีตามเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็เกิดเรียบร้อยแล้วก็ไปกันครับให้พอแบบมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรข้างบนตรงนี้ใช่ไหมครับว่าเออเอ่อ วายพูสักอย่างเนี่ยแหละเออแต่แล้วให้เราขับเรือวนรอบเกาะทุกเกาะเลยครับมันจะมีเกิดอยู่ อ่าเจอละ นี่ครับมันจะเป็นแบบสภาพอย่างนี้เลยมันจะมีแบบเป็นออร่าจากฟ้าลงมาสู่พื้นนะครับเป็นน้ำวนอย่างนี้ให้ทุกคนมาตรงนี้แล้วก็โดดลงไปได้เลยครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วทุกคนตรงไปข้างหน้านะครับตรงไปเลย ตึบตับตึบตับตึบตับ เสร็จแล้วกระโดดลงไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนอ่ะตกปลาตรงนี้ ให้ครบทุกตัวนะครับกดเลขสามปุ๊บขึ้นหน้าตานี้ให้เลื่อนลงล่างนะครับไปที่คำว่า vertigo กดปุ๊บให้หาทุกตัวตรงนี้เลยครับผม ซึ่ง ผมจะบอกให้ว่าแต่ละตัวหาไง ตัวแรก หาด้วยการตกปลาปกติเลยตอนนี้ใช้กรงครับกรงตักเอ่อกรงดักปลาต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 กปลาซึ่งไอ้ที่ไอ้ที่ผมพูดว่าตกปลาตรงเนี้ยคือตกอย่างนี้ได้หมดเลย ส่วนตัวนี้ ต้องไปตกตรงน้ำวนครับที่ผมลงมา เสร็จแล้ว กุญแจ ตกได้จากตรงนี้เลยครับตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้พอได้มาปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ครับนี่เลยหน้าตาประมาณนี้พอทุกคนได้มาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็อ่าทำไอ้นี่ vertigo แบบสำรวจอะไรครบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนเดินมาข้างหลังครับ ปึ๊บปึ๊บโดดขึ้นปึ๊บปึ๊บ ชึบ จะเห็นประตูตรงนี้นะครับเสร็จแล้วให้ถือกุญแจล้อไปเลยเสร็จแล้วก็คุยกับไอ้นี่คุยไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยๆกดอันแรกไปเยอะๆเลย ปึ๊บตอนแรกมันจะถามว่าเออคุณนี่คืออะไรมันไม่เคยอยู่อย่างนี้แต่แล้วมันก็บอกให้เอากุญแจมานี่ เสร็จแล้วตรงนี้เสียงดังหน่อยครับต้องรีเสียงซึ่งผมรีไปแล้ว อืม นั่นแหละครับ โอเคครับพอมาถึงนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีให้โดดปลากัวไปเรื่อยๆจนถึงข้างหน้าตรงนู้นซึ่งใครที่กลัวว่าจะตกอ่ะผมแนะนำให้ใช้ร่มตรงนี้ครับไอ้ร่มตัวนี้ที่ไปตีข้างล่างโอเคปุ๊บโดดปุ๊บต้องรีบเดินนะครับเพราะว่าหินมันจะตกลงไป ปุ๊บกระโดดปุ๊บ อ่าตรงเนี้ยยืนพักได้ครับแล้วก็กระโดดต่อเลยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะฮะ เสร็จแล้วสุดท้ายชึบอ่า โอเคครับแล้วก็ตรงไปข้างหน้า ก็จะเป็นอ่าอีกโซนหนึ่งแล้วครับก็คือชื่อว่า The Deep The เอ้ย The Depth อ่า เข้ามาอีกโซนหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็จะตกปลาได้หลายแบบหลายชนิดเลยครับ ก็จะเป็นปลาในพื้นที่ใหม่ ก็จะเป็นแบบ mythic legend อะไรเต็มไปหมดเลย ถามว่าราคาดีไหมก็ดีบางตัวบางตัวก็ไม่ดีครับ น้ำนี่โดดได้ไหมโดดได้เลย โอเคโอเคครับ ให้ทุกคนขึ้นมาทางนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปตรงล่างร้านค้าเลี้ยวขวาไปทางนั้นครับไปปุ๊บไปหน้าร้านค้าปุ๊บเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงยาวๆ เสร็จแล้ว อันนี้คือข้อต่อไปครับ ที่ทุกคนต้องมีแล้วคือหายากมากๆ คือหิน relic คือทุกคนต้องมีหิน enchant นี้ครับ ซึ่งข้อยากของมันคือต้องหา buff ให้มันสองอย่าง buff แรกคือ buff Abyss คือจะเป็นหินน้ำเงินครับไปเอฟเฟกต์น้ำเงินเต็มไปหมด ส่วน buff ที่สองก็คือ buff Hex ก็คือเป็นหินแดง ตอนนี้ผมทำไปแล้ว ซึ่งตอนแรกผมหายากมากหิน Abyss สีน้ำเงิน ผมหาในการสุ่มนี่แหละ เสียไปประมาณสามแสนครับถึงได้ อ่า สมมตินะครับว่าทุกคนมีแล้ว ทุกคนก็เอาหินสีน้ำเงินมาใส่ปุ๊บ เรียบร้อย อ่า แต่เราก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง เดินไปทางนี้ ตกแตกตกแตกตกแตก ปุ๊บ ปุ๊บกระโดด ปุ๊บ ปุ๊บ ขึ้นบนน้ำไป เอ่อใช่ขึ้นน้ำกระโดดขึ้นไปเลย นี่ แล้วก็ว่ายไปครับ ก็เลี้ยวทางซ้ายนี้ว่ายจากข้างล่างนั้นนะขึ้นมาข้างบน แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ครับ จะเจอหินแดง แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอแท่นวางอีกหินหนึ่ง ให้ทุกคนวางหินแดงครับ พอวางเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ตรงนี้มันจะมีประตูเปิดตรงนี้ครับ พอประตูเปิดตรงนี้ให้ทุกคนใส่เครื่องดำน้ำ แล้วก็ตีนเป็ดนะครับ เสร็จแล้วให้หาทางเอาเองนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำยังไง แต่มันเป็นเขาวงกตว่ายไปเรื่อยๆครับ มันจะเจอทางออกทางหนึ่งที่เราต้องว่ายขึ้นไปบนบกปุ๊บ พอว่ายขึ้นบกปุ๊บ มันจะมีเบ็ดอันนี้ขายอยู่ ซึ่งราคาก็คือเจ็ดแสนห้าหมื่นส่วน buff ของมันก็คือตกเร็ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มโชค หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดหกห้า แล้วก็ Resilience สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็น้ำหนักจำกัดได้แค่ สามหมื่น ส่วนข้อดีของมันก็คือ เวลาเราตกปลาอะไรอ่ะ มันจะมีโอกาสที่วิญญาณของเราอ่ะ จะไปเอาปลามาให้เราด้วย บางทีก็เอา mythic บางทีก็เอา legendary ให้เรา ส่วน buff ที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ Husky แล้วก็ Quality ครับ Husky ถ้าคนเอา buff Husky มันก็คือแบบ อ่ะ ตกปุ๊บ ขึ้นปั๊บ นี่เลย แต่ถ้าเป็น Quality มันก็รอสักสองถึงสามทีนี่แหละถึงขึ้นครับ แต่มันก็รับประกันชัวร์ว่าเออ มันแน่นอนอ่ะ มันครบทุกอย่างครบเครื่องเลย Quality แต่อันนี้มันด้วยความเร็วแหละ ก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปสอนวิธีหาเบ็ด ซึ่งอาจจะไม่ได้สอนลึกขนาดนั้น แต่ว่าเป็นสอนคร่าวๆทำให้เข้าใจว่าเออหายังไงอะไรยังไงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บายไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย